สวัสดีครับแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยาม พบกับวิเคราะห์ก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้บุกเยือนหงส์แดงลิเวอร์พูล โดยเกมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนวันนี้ครับเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราจะยกคนออกไปเยือนหงส์แดงลิเวอร์พูลโดยเกมคู่นี้จะแข่งขันกันในเวลา 2:45 น.ตามเวลาประเทศไทยครับ เกมการแข่งขันคู่นี้ครับมีผลต่อทั้งสองทีมเป็นอย่างยิ่งครับเนื่องจากว่าเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราก็ต้องการชัยชนะเพื่อการคืนฟอร์มกลับมาสู่การลุ้นพื้นที่ top 4 หรือแม้กระทั่ง top 6 ในฤดูกาลนี้ครับส่วนทางด้านหงส์แดงลิเวอร์พูลของเยอร์เกนคล็อปก็ต้องการชัยชนะเช่นกันครับหากพวกเขายังคงต้องการอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะฮะ โดยความพร้อมล่าสุดจะเป็นอย่างไรรวมไปถึงสถิติทุกอย่างเกี่ยวกับทั้งสองทีมเรามา preview ไปพร้อมๆกันเลยฮะ ขอเริ่มกันที่สถิติการพบกันของทั้งสองทีมครับฤดูกาลนี้พบกันไปแล้วทั้งหมด2ครั้งนะฮะโดยลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ในศึกคาราบาวครับไป3-3 ก่อนที่จะดวลเอาชนะจุดโทษไปในรอบ8ทีมสุดท้ายครับส่วนอีกหนึ่งแมตช์ครับในช่วงปลายปีที่ผ่านมาครับเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราครับเปิดบ้านเฉือนชนะหงส์แดงลิเวอร์พูลไป1-0 ซึ่งถือว่าเป็นผลการแข่งขันที่เซอร์ไพรส์จริงๆฮะส่วนในฤดูกาลก่อนครับพบกัน2แมตช์ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะฮะโดยลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านชนะเลสเตอร์ไปก่อน 3-0 ครับส่วนเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราครับก็เปิดบ้านถล่มเอาชนะลิเวอร์พูลไป3-1 เช่นกันนะครับมาดูตารางอันดับคะแนนล่าสุดครับลิเวอร์พูลอยู่ในอันดับที่2ของตารางครับแข่งไป22นัดชนะ14เสมอ6แพ้2มีทั้งหมด48คะแนนครับรั้งรองจ่าฝูงส่วนทีมเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราครับอยู่ในอันดับที่10ของตารางคะแนนนะฮะแข่งไป20นัดชนะ7เสมอ5แพ้8มี26คะแนนครับมาดูฟอร์มการเล่นล่าสุดกันหน่อยนะครับโดยหงส์แดงลิเวอร์พูลครับ6แมตช์ล่าสุดทำผลงานได้ดีทีเดียวครับเริ่มตั้งแต่เกม FA ครับรอบที่3ครับเปิดบ้านเอาชนะชิลบูรี่ทาวน์ไป4-1ครับในศึกฟุตบอลคาราบาวครับเปิดบ้านเสมออาร์เซนอลไป0-0และในศึกพรีเมียร์ลีกครับเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไป3-0ในเกมคาราบาวครับนัดที่2กับอาร์เซนอลครับไปเยือนครับเอาชนะอาร์เซนอลไป2-0ครับส่วนในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดครับไปเยือนทางด้านคริสตัลพาเลซชนะไปได้3-1และเกมล่าสุดครับในศึก FA ครับรอบที่4ลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะคาร์ดิฟไป3-1ครับ ส่วนทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเรานะครับเกม FA ครับรอบที่3ครับเปิดบ้านชนะทางด้านวัตฟอร์ดไป4-1ครับส่วนในศึกพรีเมียร์ลีก2นัดล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้กับทอตแนมฮอตสเปอร์ไป2-3ครับรวมไปถึงการเปิดบ้านเสมอไบรตันไป1-1และเกม FA ครับรอบที่4นัดล่าสุดครับออกไปเยือนแพ้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปถึง1-4ครับซึ่งถือว่าเป็นผลการแข่งขันที่ย่ำแย่จริงๆครับสำหรับเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราฮะ มาต่อกันที่ความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีมกันบ้างครับเริ่มกันที่ฝั่งเจ้าบ้านครับโดยทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลของด้านเยอร์เกนคล็อปครับมีสภาพทีมที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะไม่มีนักเตะได้รับอาการบาดเจ็บหนักครับโดยจะต้องเช็คความฟิตของดีว็อกโอริกี้และก็จอร์แดนแฮนเดอร์สันนะครับที่ได้รับบาดเจ็บซึ่งคาดว่าแฮนเดอร์สันน่าจะผ่านความฟิตออกมาได้ครับส่วนด้านโมฮัมเหม็ดซาร่าและซาดิโอมาเน่ครับที่เพิ่งกลับมาจากศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นน่าจะเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่าครับที่ได้ลงเล่นในวันนี้ครับส่วนซาดิโอมาเน่ครับที่ได้เดินทางกลับมาสมทบในวันหลังต่อจากโมซาร่าน่าจะไม่มีโอกาสได้ลงเล่นในเกมนี้ฮะ ส่วนความพร้อมทุกอย่างครับหงแดงลิเวอร์พูลไม่มีนักเตะได้รับบาดเจ็บเพิ่มครับโดยจะได้ฮาวิเอลเลียตด้วยครับซึ่งได้รับบาดเจ็บอย่างหนักในช่วง 5 เดือนก่อนกลับมาร่วมทีมอย่างสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งครับและยังมีทางด้านของรุยดิอาร์ตครับนักเตะใหม่ที่เพิ่งแกะกล่องไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วครับในศึก FA ครับก็จะมีโอกาสได้ลงสนามในเกมนี้ด้วยครับข้ามฝั่งมาดูที่เลสเตอร์ซิตี้ของพวกเรากันบ้างครับความพร้อมล่าสุดจะไม่มีนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บอย่างแน่นอน 5 รายนะครับประกอบไปด้วยทิโมธี กาสซานเวดี้โฟฟาน่าไรอันเบอร์ทานเจมี่วาร์ดี้จอห์นนี่อีแวนนะครับส่วนนัมปริตเมนดี้ครับเพิ่งคว้าแชมป์แอฟริกาคัพออฟเนชั่นกับทีมชาติเซเนกัลก็น่าจะยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้ครับโดยนักเตะรายอื่นๆครับที่น่าสนใจครับก็จะมีทางด้านของเคเรชิเอนาโชครับที่น่าจะได้รับบทบาทลงเล่นหน้าคู่กับแพสันดาก้าครับส่วนในแนวรับก็จะต้องดูกันว่าเบรนแดน ร็อดเจอร์จะจัดทีมด้วย line up แบบไหนครับจะมาในระบบ3เซนเตอร์แบ็กหรือ4แบ็กโฟนะฮะซึ่งถือว่าอยู่ในช่วงที่มีขุมกำลังที่เกือบจะพร้อม 100% แล้วนะครับ มาดู 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามกันบ้างครับเริ่มกันตั้งแต่ทีมลิเวอร์พูลของเจนคอปครับจะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นอาริสันเบเกอร์ครับคู่เซนเตอร์แบ็กยังใช้เวอร์จิลฟันไดคู่กับโจเอลมาติฟครับแบ็กขวาเทนอริกซานโดอาโนแบ็กซ้ายแอนดรูโรเบอร์สันครับ3มิดฟิลด์ครับประกอบไปด้วยฟาบินโยครับฮาวิเอเรียและก็ติอาโกคันทาร่าครับส่วน3แนวรุกครับประกอบไปด้วยดิโอโกโชตาครับโรเบโตฟิเมโนและก็โมฮัมเหม็ดซาร่าโดยมีรุยดิอาร์ตครับเป็นตัวสอดแทรกข้ามฝั่งมาดูเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเรากันบ้างครับเบรนแดน ร็อดเจอร์น่าจะวางแผนมาค่อนข้างรัดกุมในนัดนี้ครับจะมาในระบบ 3-4-1-2 ผู้รักษาประตูเป็นแคปเปอร์ชไมเคิลครับ3เซนเตอร์แบ็กครับประกอบไปด้วยชอกลาซูยินชูเยนนิกเวสกาและก็เจมส์จัสตินนะฮะส่วนฟูลแบ็กฝั่งขวาเป็นมาร์คออเบตันครับฝั่งซ้ายใช้รุกโทมัสครับคู่มิดฟิลด์ตัวรับเป็นเคนันดิลเบอร์ดี้ฮอลกับบูบาการิซูมาเร่ครับโดยมีอายุเซเปเรสเป็นเพลย์เมเกอร์แล้วใช้เคเรจิเอฮาริโชและแพสซาดากาเป็นคู่หน้าในนัดนี้ครับก็ถือว่ามีการ rotation ในบางตำแหน่งครับเนื่องจากว่าทีมของเขาครับต้องพักตัวนักเตะตัวหลักไว้ด้วยนะฮะ มาดูความน่าจะเป็นของเกมกันบ้างครับคู่นี้ครับลิเวอร์พูลค่อนข้างที่จะได้เปรียบเลสเตอร์ซิตี้ครับเนื่องจากว่าพวกเขาเป็นรองจ่าฝูงและก็มีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมจริงโดย6แมตช์ล่าสุดครับทีมของเจนคอปชนะไปถึง5นัดเสมอไปเพียงแค่นัดเดียวครับส่วนทีมของเบรนแดน ร็อดเจอร์ครับในช่วงหลังผลงานไม่ค่อยจะดีนะครับ3นัดล่าสุดยังไม่ชนะใครครับเสมอ1แล้วก็แพ้2ครับซึ่งถือว่าเป็นผลงานที่ย่ำแย่จริงๆจนทางด้านของเบรนแดน ร็อดเจอร์ได้รับการคาดว่าจะเป็นเต็งหนึ่งที่จะถูกปลดจากบริษัทรับประทานถูกกฎหมายครับเกมนัดนี้ครับลิเวอร์พูลได้เปรียบตลอดทั้งเกมแน่นอนครับจะอาศัยการครอบครองบอลที่แน่นอนรวมไปถึงแนวรุกที่มีความอันตรายทั้งดิโอโกโชตาโรเบโตฟิมิโนและก็โมฮัมเหม็ดซาร่าที่เพิ่งอกหักมาจากศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นเล่นงานแนวรับของเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งถือว่าเป็นจุดอ่อนของทีมในฤดูกาลนี้ครับเกมโดยรวมก็จะตกไปของลิเวอร์พูลอย่างสิ้นเชิงครับแต่เลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราครับก็ยังมีดีในเรื่องของการสวนกลับและก็เกมรุกที่ทรงพลังอาจจะสร้างเซอร์ไพรส์ออกมาได้ครับการคาดการณ์เกมคู่นี้ครับลิเวอร์พูลอาจจะได้เปรียบในเรื่องของขุมกำลังและก็ฟอร์มการเล่นครับแต่เลสเตอร์ซิตี้ก็เป็นของแสลงสำหรับหงแดงลิเวอร์พูลในช่วงหลังที่ผ่านมาครับคู่นี้ครับตัวเอฟมินเชื่อว่าครับเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราดีพอจะบุกไปยันเสมอหงแดงลิเวอร์พูลได้ครับสกอร์ที่คาดครับลิเวอร์พูล1เลสเตอร์ซิตี้1ครับก็ต้องให้กำลังใจกันนะครับสำหรับแฟนๆเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราที่จะแข่งกับหงแดงลิเวอร์พูลในค่ำคืนวันนี้ครับแม้ว่าผลการแข่งขันจะออกมาเช่นไรครับเราก็จะต้องหนุนรั้งทีมของเราในอนาคตต่อไป นี่ก็เป็นคลิปข่าวเกี่ยวกับการวิเคราะห์ก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหงส์แดงลิเวอร์พูลเปิดบ้านพบกับเลสเตอร์ซิตี้ที่ตัวผมเองได้นำมาให้กับทุกท่านได้รับชมกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับส่วนวันนี้ครับตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปวิเคราะห์ก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสวัสดีครับ